เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับแคมเปญใหม่ล่าสุดจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ได้เวลารวมตัวคอบอลนำทัพโดยมาริโอเมาเลอร์และนิกกี้ณฉัตรสองเพื่อนซี้คอบอลที่กอดคอสองนักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้นนฤบดินทร์และอุ้มธีราทรร่วมถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ที่จะนั่งโซฟาสีเขียวของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเพื่อรวมตัวเพื่อนๆคอบอลจากที่ต่างๆให้มา up moment การเชียร์ฟุตบอลให้สนุกและพิเศษกว่าใคร สามารถติดตามชมภาพยนตร์โฆษณาของทั้งสองเพื่อนซี้คอบอลและกิจกรรมสนุกๆมากมายได้ที่ Facebook Chang World